ขนมจีบซาลาเปาก็จะตามชื่อนี้แหละค่ะขนมจีบซาลาเปาบ้านสุขในสวน
อ๋อขนม แล้วหนูจบอะไรมาถึง
หนูจบ
มาทำแบบอย่างนี้ได้
หนูจบปริญญาเอกวัสดุศาสตร์ค่ะ
ฮะ <laughs> ตก โอ้ ตกกระจาย
เป็นนักวิจัย
อ่าฮะ
เซลล์เชื้อเพลิงค่ะไม่ได้เกี่ยวกับทางนี้เลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เออ
ก่อนจะลองเราก็คิดก่อนเราไม่ใช่แบบทำลุยไปเลยอ่ะเราคิดเรามองวัตถุดิบแล้วว่ามันต้องแบบนั้นแบบนี้สัดส่วนมันควรเป็นเท่าไหร่มันควรใช้อะไรอย่างหมูเนี่ยเราก็ไม่ได้แบบเลือกใช้หมูแบบ
<laughs> ครับ อืม ครับ อืม เกรดธรรมดา
ไม่ใช่เกรดธรรมดาแล้วคือถ้าไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่ไม่ใช้เพราะว่า
ไม่ทำเลย
ใช้ไม่ทำไม่ได้มัน
อ๋อ
texture มันไม่ได้
โอ้โห
มันต้อง texture มันต้องแบบนี้
อือฮะ
มันต้องเป็นหมูแบบนี้
อันนี้คุณ
ถ้าเปลี่ยนหมูคือ texture มันไม่ได้รสชาติมันไม่ได้
อือฮึ ไอ texture นี่มันคืออะไรครับ
texture คือแบบนะคะพออยู่ได้
อืม
พออยู่ได้แต่ว่า ก็
ก็ยังไม่ถึงกับว่าดีมากแต่อยู่ได้
ยังไม่ใช่ค่ะ ค่ะด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยแหละ
ครับ
ค่ะ
คือไม่อยากให้ เขาเรียกอะไร ให้ดูเวอร์อะเวลาบอกว่าให้เราได้เท่านี้ต่อเดือนเนี่ยที่บอกว่าใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมแล้วโหแบบมหาศาลเนี่ย
ค่ะ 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 ไม่
เออเอาความจริงคือเราอยู่ได้
ไม่ เราอยู่ได้เราอยู่ได้คือแบบคืออยู่ได้ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะมันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ชีวิตแบบไหนอ่ะ
เออ ใช่ อ่า
อ่าถ้าเราอยู่แบบ
ครับใช้อะไรเป็น เหมือนกับนำทางตัวเองอ่ะ
อืม
หมายถึงว่าอยู่กันอยู่แบบเออเราเฮ้ยเราเคยอยู่ในเมืองเราเคยเป็นด็อกเตอร์มีคนเคารพมีอะไรเงี้ยแล้วเรามาอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ ไม่ยึดติด
เออเนี่ยไม่ยึดติด
อ่ามีคนในเมืองก็ถามนะคะว่า แต่จะส่งออนไลน์ค่ะ บางทีนานๆทีจะเปิดเป็นออนไลน์ส่ง
พอดีมา ขับรถผ่านนะครับจะแวะกิน
แบบควบคุมอุณหภูมิอะค่ะมี
กาแฟก็เลยสะดุด ตาสะดุดใจร้านแต่งสวยมากนะครับ
ขนมจีบซาลาเปา
เดี๋ยวพามาพบกับเจ้าของร้าน
ห่างกันประมาณ20 กิโลอะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพิ่งรู้จักกันเมื่อกี้นี่เอง
<laughs>
<laughs> ชื่อน้องอะไรครับผม
เก๋ค่ะ
ชื่อน้องเก๋น้องเก๋เป็นคนที่นี่ไหมครับ
ค่ะ คนที่นี่เลยค่ะ
ที่นี่ตรงเรียกว่าอะไรครับตรงเนี้ย
ตรงนี้เรียกบ้านโคกสุขค่ะตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทบ้านโคกสุข
บ้าน อ๋อครับ ครับผมอันนี้มีชื่อร้านด้วย
ค่ะ ค่ะร้านขนมจีบซาลาเปาบ้านสุขในสวนค่ะ
อืมพอดีช่องพี่เนี่ยทำเกี่ยวกับกล้ากล้ากลัวกลัวคืนถิ่น ก็เลยอยากรู้ว่า
ค่ะ
มีความกล้าอะไรถึงกลับคืนถิ่นแล้วก็กลัวไหมสำหรับการที่จะดำรงชีวิตอยู่ในพื้นที่บ้านเราอย่างเงี้ย
อ๋อ ประเด็นแรกที่ออกลาออกมาอยู่นี่เลยคือแม่ป่วย
ครับผม อ๋อ
ต้องมาช่วยกันดูแลแม่ค่ะแม่เป็นสมองเสื่อมช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แต่ว่า
ครับ เออ
คือพื้นฐานนะพ่อลาเกษียณ
ครับผม
เกษียณราชการแล้วก็ ตรงบริเวณเนี้ยคือเริ่มทำมาก่อนแล้วแต่ว่าไม่ได้ทำค้าขายส่วนใหญ่คือ
อ่าฮะ
ทำเป็นเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียงอะค่ะปลูกผักปลูกข้าวอะไรอย่างเงี้ยคือทำมาอยู่แล้วแล้วก็พอดีช่วงจังหวะแม่ไม่แข็งแรงก็เลย
อ่า ครับ อืม ครับผม
ลาออกมาแล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆเริ่มค่อยๆเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆอะค่ะทำ อาหารทำอะไรอย่างเงี้ยขายอะค่ะ
ตอนนี้กี่ปีแล้วครับ
2 ปีค่ะ
เพิ่ง2 ปีใช่ไหม
2 ปีค่ะ
เดี๋ยวให้ดูนิดนึงผลิตภัณฑ์ จากสวนน้องว่าเขาทำเป็นอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ ก็มีปลูกข้าวค่ะ
ปลูกข้าว
ปลูกข้าวไรเบอรี่
ตอนนี้
ข้าวไรเบอรี่จะปลูกปีละครั้ง
ตรงนี้เป็นอินทรีย์หมดไหมครับ
เป็นอินทรีย์หมดค่ะทำน้ำหมักเอง
เป็นอินทรีย์หมด อ๋อใช้เอง
ใช้แบบปอก ปลูกทำเองอะค่ะแล้วก็
ครับอืม
แบบปลอดสารเคมีจะมีข้าวไรเบอรี่จะปลูกปีละครั้งแล้วก็จะสลับกับข้าวกข43อะค่ะเป็นข้าวดัชนีน้ำตาลต่ำ
อืม ครับ ไหนดูแบรนด์หน่อยอันนี้แบรนด์ว่าอะไร
บ้านสุขในสวนนะคะ
บ้านสุขในสวนนะครับเข้าไปติดตามน้องได้ในเพจ
ค่ะ
บ้านสุขในสวนเลย
ใช่ค่ะแล้วก็
มีเบอร์โทรด้วย
มีขนมเพจขนมจีบซาลาเปาก็จะตามชื่อนี้เลยค่ะขนมจีบซาลาเปาบ้านสุขในสวน
อ๋อขนมเพชร แล้วหนูจบอะไรมาถึง
หนูจบ <chuckles>
มาทำแบบอย่างนี้ได้
หนูจบปริญญาเอกวัสดุศาสตร์ค่ะ
ฮะ <laughs> ตก
<laughs>
โอ้ ตกกระจาย
เป็นนักวิจัยเป็นนักวิจัยเซลล์เชื้อเพลิงค่ะไม่ได้เกี่ยวกับทางนี้เลยค่ะ
อ่าฮะ อ๋อ
ค่ะ
เออ
งบพี่ฝากเข้าไปปั้นหน่อยนะ
<laughs> งงเลย
ค่ะ
แล้วอยู่แบบว่าคือเรามีเรียกอะไรอะต้องมาดูแลแม่ก็เลยต้องทิ้งงานตรงนั้นกลับมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัดสินใจยากไหมสำหรับการที่จะมา
ไม่ยากค่ะเริ่มแรกไม่ได้ลา
อืม
ยังทำงานอยู่แล้วก็ดูแลแม่ด้วยก็คือมีพี่น้อง3
ครับผม อ่ะ
คนผู้หญิงหมดเลยแต่ว่าช่วยกันดูแลแต่ว่าคือ
อ๋อ แบ่งกัน
คือแบ่งกันแต่ว่าใช่แต่ว่าจะมีช่วงหนึ่งที่แม่แบบ
หน้าที่อ่าฮะ
ไม่ค่อยแข็งแรงสุขภาพไม่ค่อยดีเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ อืม
ต้องหยุดบ่อย
อือฮะ
แล้วก็อย่างคนที่อยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยก็จะแบบ คือไม่มีเวลาทำอะไรที่แบบ
ครับ
คือต้องอยู่บ้าน standby เพื่อดูแลแม่เพราะว่าไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็
อือฮะ ครับ อืม
ถ้าออกมาก็คือช่วยกันแบ่งอะ
ครับ
อย่างน้อยก็คือแต่ละคนก็สามารถแบบ สลับกัน
เอาความสามารถของแต่ละคนมาจัดการในพื้นที่อ๋อ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือสลับกันไปทำอย่างอื่นได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อะไรนะเมื่อกี้จบอะไรมานะ
ค่ะ
จบอะไรมานะครับ
วัสดุศาสตร์ค่ะปริญญาเอก
วัสดุศาสตร์ ทำซาลาเปานะ
เอ้ยแต่จริงๆมันไม่ได้ใช้ความรู้โดยตรงมันก็ได้ใช้ความรู้ทางอ้อมนะเพราะว่า
อืมอย่างเช่น
อย่างความกระบวนการคิดหรือการวางแผนการผลิตหรือการทดลองทำอ่ะเราก็จะทำเหมือน
อื ม
ทำแบบ เวลาจะทำปรับสูตรอะไรสักอย่างอ่ะเราก็ทำเหมือนที่เราทำการทดลองก็คือมีการคิดมีการวางแผนแล้วก็คิดว่าวัตถุดิบอันนู้นอันนี้เนี่ยมันมีผลยังไงเพราะว่าเรามองลึกไปถึง
อือฮึ ครับ
อย่างเราเรียนมาเราก็
ครับ
มันจะเชิงลึกใช่ไหมคะ
ครับ
เวลาเราคิดว่าเราจะใช้
อือฮึ
ส่วนผสมอันไหนเนี่ยเรามองไปถึงแบบ ถึง
ถึงข้างใน
แบบ ถึงข้างในใช่เราเพราะเรามองลึกแล้วเราก็เลือกใช้ของที่แบบ
อ่า อืม
เป็นส่วนผสมที่แบบ
ครับ
วัตถุดิบที่ดีอ่ะ
ลุง
อ่า
เมื่อกี้กินอร่อยไหม
อร่อยมากพี่
เฮ้ย
<chuckles>
ลุง
จริง
เอาลุงเอาพูด
เอ้ยทำมือแต่ว่ามาตรฐานนะคะเพราะว่า
อร่อยจริง
อันนี้คือรับจัดงานให้เขาด้วยนะ อร่อยจริงใช่ไหม
อร่อยจริงขนาดขับรถเลยไปแล้วนะ
ยังย้อนกลับมาเลย
ขนาดแรงว่าร้านเนี้ย ต้องมีนางกวักอยู่
<laughs> ไม่ลุงเขาชอบงานไม้
<laughs> ค่ะ
เขาเห็นขับไปตรงเมื่อกี้เนี่ยยังถอยกลับมาเลย
ค่ะ ไม้นี่เฟอร์นิเจอร์ไม้ในสวนเนี่ยนี่ก็ทำเองนะคะเพราะว่าที่สวนเนี่ยพ่อก็จะมีช่างอยู่คนนึง
อืม ครับ
แล้วก็มีแบบในใจให้เขาพ่อจะซื้อไม้พาเลตมาเป็นมัดๆแล้วก็เอาแบบให้เขาดูว่าเราอยากได้แบบนั้นแบบนี้เนี่ยเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นเนี่ย
อือฮะ ครับ
ส่วนใหญ่ก็ทำกันเองนี่ก็ทำเอง
โหใครแล้วใครจบออกแบบบ้าง
ก็คือ ไม่มีใครจบออกแบบไม่มีใครที่จบทางด้านอาหาร
โอ้โห เหรอ
เออแต่ว่ามันเหมือน
อืม
มี
มันเราทำให้เราต้องทำมันเนาะ
อ่า ใช่ใช่มันทำให้เราต้องทำแล้วมันก็แบบเป็นความชอบเป็นความถนัดด้วยอะค่ะ
อ๋อแล้วก็เอาไอ้ที่บอกว่าเอาวิชาความรู้ที่เรามีมาใช้ทางอ้อมได้
ใช่ ใช่มันก็ใช้ทางอ้อมถึงมันไม่ได้ใช้โดยตรงแต่ว่าเราได้กระบวนการคิดเราได้วิธีการคิด
อืม อ่าฮะ คิดเออทำเนี่ยพี่ให้ความสำคัญกับเรื่องวิธีคิดมากกว่าวิธีการนะ
อ่า
เพราะว่าเวลาคิดปุ๊บวิธีการมันเยอะแยะเลย
ใช่
มันสามารถทำได้หมด
แล้วเพราะว่าก่อนจะลองเราก็คิดก่อนเราไม่ใช่แบบทำลุยไปเลยอะเราคิดเรามองวัตถุดิบแล้วว่ามันต้องแบบแบบนั้นแบบนี้สัดส่วนมันควรเป็นเท่าไหร่มันควรใช้อะไรอย่างหมูเนี่ยเราก็ไม่ใช่ไม่ได้แบบเลือกใช้หมูแบบ
ครับ อืม ครับ อืม เกรดธรรมดา
ไม่ใช่เกรดธรรมดาแล้วคือถ้าไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่ไม่ใช้เพราะว่า
ไม่ทำเลย
ใช้ไม่ทำไม่ได้มัน
อ่า
texture มันไม่ได้
โอ้โห
มันต้อง texture มันต้องแบบนี้
อือฮะ
มันต้องเป็นหมูแบบนี้
อันนี้ควร
ถ้าเปลี่ยนหมูคือ texture มันไม่ได้รสชาติมันไม่ได้
อือฮึ ไอ texture นี่มันคืออะไรครับ
texture คือแบบ เนื้อสัมผัสอะค่ะเนื้อสัมผัสเวลาเรากัดเข้าไป
อ๋อ อ๋อ
อ่ามัน
ความละมุนละมุเออ
ความเด้งความเหนียวความแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออ
โอ้โห
ขั้นตอนการผลิต
ใช่ใช่
ลุงรีบกลืนไปว่าเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> เลือก
<laughs>
เกี๊ยวเราก็เลือกหมูเราก็เลือกส่วนผสมทุกอย่างเราแบบ
อืม ครับ
คือ เป๊ะอะ
อืม
ช่างเป็นวัดทศนิยม
โห
เลย
เป็นสูตรเลยใช่ไหม
ใช่เป็นสูตรค่ะไม่ใช่ทำด้วยวิธีการกะทำเป็นสูตรทุกอย่างมีสูตรหมด
อืม ครับ เออพี่ชอบ
ช่างน้ำหนักมาตรฐานทุกอย่าง
โหพี่ชอบมากเลยเพราะว่ารู้ไหมว่าถ้าเรามี pattern แล้วนะเราสามารถใช้สูตรเนี้ยใครทำก็ได้อะเพราะเราคิดมาแล้วอ่ะ
ใช่ ค่ะใช่แต่ว่ากว่าจะได้เนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะคะ
อ่าฮะ
20กว่ารอบ20กว่ารอบเพราะว่า
อืม
มันไม่ใช่แค่มีสูตรมันต้องมีเทคนิคมันต้องมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องค่อยๆเรียนรู้ไปอะค่ะ
อืม ครับ อืม แล้วทำไมมันต้องเป็น เห็นเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงด้วย
ค่ะ
ทำไมต้องใช้
อ๋อ
ประยุกต์ใช้กับเรื่องนี้ได้เหรอ
อ๋ออ๋อจริงๆพื้นที่ตรงเนี้ยที่พ่อทำมาก่อนเป็นพื้นที่เศรษฐกิจพอเพียงเพราะว่าหลังเกษียณมาค่ะคือพ่อเริ่มทำตั้งแต่ก่อนเกษียณ2-3
ครับ อืม อืม
ปีแล้ว
อืม
และหลังเกษียณมาก็ทำมาเรื่อยๆปลูกผักแล้วก็เป็นวิทยากรเขาก็จะมีมา
อ๋อ อบรม
อบรมของ
อืม
กศนบ้างของ หน่วยงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะของมีประมงมีกศนมีหลายๆหน่วยงานมาอบรม
อือหือ ครับ แล้วแล้ว แล้วตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ค่ะ 40ค่ะ
40ด็อกเตอร์นะ
ค่ะอุ้ยแต่หลายปีแล้วค่ะ
<laughs> โอ้โห อ๋อเป็นด็อกเตอร์ตั้งแต่อายุกี่ปี
ค่ะ อ่า จบปี30ต้นๆนะคะ
อายุ30อะนะ
ก็กว่าต้นๆนิดนิดนึงนิดนึง
โห เก่งมากเลย สาม30ผมยังนั่งเล่นเกมอยู่นะ
ใช่ 20เป็นคิดก่อน
<laughs>
อ่าน่าจะ30ต้นๆนะคะ30 ต้น
อืม
ไอคิวสูง
แต่มันยากนะเพราะว่าเราเรียนสูงใช่ไหมแล้วก็เราก็ได้ทำงานที่เราตั้งใจละ
ๆค่ะ
อยู่วันหนึ่งมันเปลี่ยนให้มาเราอยู่อย่างเงี้ยหนูมีความกลัวอะไรบ้างไหม
กลัวไหมไม่กลัว
ไม่กลัวเลย
ไม่กลัว
อืม
<laughs>
ดีมากเลยอะ
ค่ะ
แล้วทำแล้วเอาอะไรมาเป็นเขาเรียกอะไรเป้าหมายในชีวิตกับ
เป้าหมายในชีวิต
อืม
อืม
ถามยากไปไหม
มันก็ยาก
<laughs> หมายถึงว่าพอเราจะกลับมาเนี่ยเราคิดยังไงครับพอเรารู้ว่าเราต้องมาดูแลแม่ใช่ไหมเราวางแผนยังไงที่จะกลับมา
ค่ะ อ่าค่ะ วางแผนยังไงตอนแรกออกมายังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรดี
อ่าฮะ อ่าฮะ
เออก็มาเริ่มต้นจากที่บ้านนั่นแหละมี
ครับ
เรามีแหล่งวัตถุดิบอยู่แล้วเราปลูกผักเรามีของอยู่แล้วมีข้าว
อ๋อ ครับ
มีผักมีปลามีทุกอย่างพร้อมก็เลยเริ่มจากทำอาหาร
อืม อ่า
อ่า
ข้อดีคือหนึ่งเนี่ยเรามีความรู้ที่เราไปเรียนมา
ใช่
แล้วเราก็เอามาคิดเป็นกระบวนการขั้นตอนออกมา
ใช่ค่ะใช่
อืมแล้วประกอบกับที่เรามีวัตถุดิบอะไรพร้อม
ใช่ค่ะ
พื้นที่ก็พร้อมนะ
ค่ะ
เนี่ยแล้วถ้าเกิดปกวัน
ก็เลยทำอาหาร
ปกติแล้วมีคนมาใช้บริการเยอะไหมครับ
ก็มีมาเรื่อยๆค่ะ
อืมถ้า2
ค่ะ
ปีก็น่าจะลงตัวแล้วเนาะ
ใช่ก็ได้อยู่นะคะพออยู่ได้
ลงตัวไหม อืม
พออยู่ได้แต่ว่า ก็
ก็ยังไม่ถึงกับว่าดีมากแต่อยู่ได้
ยังไม่ ใช่ค่ะ ค่ะด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยแหละ
ครับ
ค่ะ
คือไม่อยากให้ เขาเรียกอะไร ให้ดูเวอร์อะเวลาบอกว่าให้เราได้เท่านี้ต่อเดือนน่ะที่บอกว่าใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมแล้วโหแบบมหาศาลเนี่ย
ค่ะ ใช่ ค่ะ ไม่
เออเอาความจริงคือเราอยู่ได้
ไม่ เราอยู่ได้เราอยู่ได้คือแบบคืออยู่ได้ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะมันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ชีวิตแบบไหนอะ
เออ ใช่ อ่าครับ
อ่ะถ้าเราอยู่แบบอยู่อย่างเงี้ย ตอนเย็นอะคือผักมื้อเย็นมื้อเย็นของเราคือ
อืม
ในสวนผักในสวน
อืม ครับ
ค่ะ ก็คือถ้าเรากินอยู่แบบ สบายๆอะค่ะ
อืม
เราไม่ได้แบบกินหรูอยู่แพง
ครับ
เราก็อยู่แบบเนี้ยเราก็อยู่ได้เพราะข้าวเราก็ปลูกเองผักเราก็มีปลาเราก็มี
ปลอดสเอ่อไร้สารหมดเลย
ใช่ค่ะ
อืม แล้วเมื่อก่อนนี้หนูใช้ชีวิตแบบหรูไหม
ไม่ค่ะธรรมดาปกติค่ะ
อ๋อใช้ปกติ อ๋อเวลากลับมามันก็เลยไม่ยาก
ใช่ค่ะไม่ยากค่ะ
อืม ตรงนี้
ไม่ได้ติดหรู
อืม
ก็คือใช้ชีวิตธรรมดา
คือพื้นฐานเราก็เป็นธรรมดา
พื้นฐานเราก็ มาจากตรงนี้อยู่แล้วอะ
อ่าแล้วก็แค่ไปอยู่ในเมืองแค่นั้นเอง่
ใช
เออตรงนี้สำคัญมากเพราะว่าไปเจอหลายที่เพราะว่ากลับมาไม่ได้เพราะนี่แหละ
ติด <laughs>
ติด
บางคนแบบเงียบเงียบไปอะไรอย่างนี้
อ่า
ชอบชอบชอบความแสงสีในเมือง
อ่าแต่ที่จริงนะถ้าเกิดว่าเขาชอบอะนะเขาก็ไม่จำเป็นต้องกลับมาก็ได้เขาก็ส่งรายได้นั้นอะมาช่วยครอบครัวก็ได้คืออยู่ในที่ที่เองชอบอะแล้วมีความสุขมากกว่า
อ่า ค่ะ ก็แล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันนะคะความสุขแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม ใช่ หนูให้ข้อ อะไรนะ ความ คำจำกัดความสำหรับหนูอะเรื่องคำว่าพอเพียงเนี่ยยังไงสำหรับตัวเองอะ
ค่ะ ถ้าพอเพียงก็คือใช้เท่าที่มี
อืม
ใช้เท่าที่มีไม่ได้หมายความว่าแบบ
ใช้เท่าที่มี ไม่ได้
ต้องประหยัดนะคะ
ไม่ต้องไม่ใช่มาสมถะ
ใช่ไม่ได้สมถะใช้เท่าที่มีอะค่ะใช้เท่าที่จำเป็นเท่าที่มี
อ่า อ่า เรามีมากเราก็อาจจะใช้มากได้แต่เรามีน้อยเราใช้มากไม่ได้
ใช่ค่ะ ใช่
เออ มันก็ใช้ตามความเหมาะสมของตัวเอง
ใช่ก็ตามความเหมาะสมเท่าที่มีก็ไม่ได้ใช้เกินตัวค่ะแค่นั้น
อืม ถ้าทุกคนตีความพอเพียงแบบนี้นะ ไม่มีความเดือดร้อนเลย เพราะส่วนใหญ่ไปตีความพอเพียงเป็นจนเลยอะแล้วก็สมถะไปเลย
ใช่
มัน เหมือนเราอยากจะกินพิซซ่าบ้างเราก็กินไม่ได้นะ
อันนี้มีก็ใช้ไม่มีก็ไม่ใช้ก็คือมีก็ใช้ชีวิตอ่ะไม่ใช่แบบ
อืม อ่า
โอ้ยพอเพียงกินผักกินหญ้ากินนู่นกินนี่ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าคือมีก็ใช้ไม่มีก็ใช้เท่าที่มีก็แบบนั้นมีก็เที่ยวก็คือใช้ชีวิตอ่ะ
<laughs> อืม ครับ อืม ได้มาฟังวัยรุ่นก็โอเคนะ
วัยรุ่นวัยรุ่น
วิธีคิด อ่า
<laughs>
<laughs> เอามาดูเรื่องนี้มั่งดีกว่า
ค่ะ
อยากช่วยโปรโมทว่าที่ร้านเรามีอะไรบ้าง
ค่ะ หลักๆเลยตอนนี้เป็นขนมจีบซาลาเปาค่ะ
ขนมจีบซาลาเปา
ค่ะขนมจีบก็จะมีขนมจีบหมูกับสาหร่ายห่อหมูทำเองทุกอย่างทุกขั้นตอน
อ๋อ
ค่ะ
ต้องเชื่อฝีมือระดับด็อกเตอร์ทำนะครับ
<laughs>
ยืนยันนะเพิ่งรู้จักกันเมื่อกี้นี่เอง
ค่ะ
ยังไม่ได้มีความสนิทสนมกลมเกลียวอะไรทั้งสิ้นพอดีชอบสไตล์ร้านแล้วก็
<laughs> ค่ะ
อยากเห็นบรรยากาศแล้วดีก็เลยอยากลงมาคุยด้วยนะครับอันนี้เป็นซาลาเปาซาลาเปามีกี่หน้าครับ
ค่ะ ค่ะ ซาลาเปามีทั้งหมด12แบบเลยค่ะดูตามนี้เลย
อ๋อ 12แบบมีเมนู
12 แบบ9ไส้
เฮ้ย
9ไส้ค่ะ
13 บาทเองอะ
ถูกมาก
เออ
ราคาแบบย่อมเยา
ตกกระจาย <laughs> เมื่อกี้ลงกิน
เออ
ผมนึกว่าไอ้นี่นะของเซเว่นแพงกว่า
ราคาย่อมเยา
<laughs> อ๋อมีนี่ด้วยเหรอ
20 บาท
เฮ้ยลุงเขาจ่ายค่าโฆษณาไปเนี่ยลุงช่วยเราจังเลย
<laughs>
<laughs> มาขนมจีบซาลาเปาอันนี้คือสามารถโทรติดต่ออันนี้ได้นะครับ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
อืม แวะมาคุยกันได้ขนมจีบซาลาเปาแล้วก็มีไอ้ย
ค่ะ ซาลาเปา
มีขนมจีบแล้วก็มีซาลาเปา
ใช่ค่ะนี่
แล้วก็มีกาแฟด้วย
ค่ะมีเครื่องดื่มมีกาแฟสดมีเครื่องดื่ม
อ่า แล้วก็มีข้าวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ข้าวอันนี้ก็คือเป็น อันนี้ใช้ผลิตภัณฑ์จากของเราหมดเลย
ใช่ค่ะ
อืม โอเคถ้างั้นมันได้เวลาสมควรแล้วพี่จะต้องไปต่อ
ค่ะ โอเคค่ะ
<laughs> อยากให้ฝากถึง เอาเด็กรุ่นใหม่แล้วกัน
ค่ะ
ว่าดำเนินชีวิตในช่วงเนี้ย จะใช้อะไรหลักเป็นหลักคิดดี
ใช้อะไรเป็นหลักคิด
เออ เหมือนตัวหนูเอาตัวหนูอะว่าหนูใช้อะไรแล้วเป็นหลักคิดในการดำเนินชีวิตไม่ต้องฝากถึงใครก็ได้
ไม่ต้อง
เออ
ไม่ค่อยมีหลักอะไรเท่าไหร่หรอก <laughs> ก็คือใช้ชีวิต
เออเอ้าจริงๆครับ
ไป ไปแต่ละวันไม่ได้แบบ
ก็คือใช้ชีวิตปกติ
ยังไงอะ ใช้ชีวิตปกติ
ไม่ไปทางที่ไม่ดี
ใช่
อ่าก็คืออยู่ได้ละแค่นั้นเอง
ก็ อยู่ได้ก็คือ
อ่า
มัน
คำถามพี่นี่เหมือนยากนะ
เหมือนมันกว้างมันกว้างค่ะมันกว้าง
<laughs> เออมันกว้างเออ ด็อกเตอร์บอกให้เจาะจงนะ <laughs> คือหมายถึงว่า ตัวหนูอะ
ค่ะ
อยู่ตอนปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
ใช้อะไรเป็นเหมือนกับนำทางตัวเองอะ
อืม
หมายถึงว่าอยู่กันอยู่แบบเออเราเฮ้ยเราเคยอยู่ในเมืองเราเคยเป็นด็อกเตอร์มีคนเคารพมีอะไรเงี้ยแล้วเรามาอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ ไม่ยึดติด
เออเนี่ยมายึดติด
เออ ไม่ยึดติดแล้วก็ ใช้ก็คือใช้ชีวิตให้มันมีความสุขอ่ะก็คือ
อืม
ทำงานหาเงินก็ต้องมีวางเป้าหมายแหละ
ครับ ครับ
แต่ถ้าสมมุติอย่างหนูอยากอยู่กลับมาอยู่บ้านแล้วใช่ไหม
ครับ
โอเคเรามีบ้านเรามีรถอยู่แล้วแต่ถ้าคนสำหรับคนที่จบใหม่หรือน้องที่กำลังทำงานอยู่อย่างเงี้ยมันก็ต้องมีเป้าหมายแหละว่า
ครับครับอืม ครับ อ่า
ต้องทำงานต้องเก็บเงินเท่าไหร่คือต้องวางแผนทางการเงินให้ดีอ่ะ
ครับ อืม อืมครับ
ก็คือถ้าจะใช้ชีวิตจะแบบไหนก็ได้จะอยากอยู่พอเพียงหรืออยากอยู่แบบที่ตัวเองอยาก
อ่าฮะ
เออมันก็ต้อง
แต่ไม่ให้หนึ่งไม่ให้คนอื่นเดือด
ไม่ให้ลำบากคนอื่น
เออไม่ให้เขารักคนอื่นแล้วก็
เออจะใช้แบบไหนก็ได้ที่ตัวเองมีความสุขแต่ว่า
อ่าฮะ
ไม่ต้องไปลำบากคนอื่นอะวางแผนชีวิตให้ดีวางเป้าหมายให้ดี
อ่า อืม
อยากได้อะไรก็วางแผนทางการเงินให้ดีอะซึ่งแต่ละคนมัน
ครับ ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
อืม
ก็ต้องขึ้นอยู่กับ รูปแบบของแต่ละคนนะคะ
ครับ
อืม
อืมก็
<laughs> สักครู่นะคะ
ขอบคุณมากเดี๋ยววันนี้
ค่ะ
แยกย้ายกันแต่เพียงเท่านี้ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้แข็งนิ่มครับเนี่ย
นิ่มค่ะ
นิ่มไม่ต้องใส่น้ำเยอะ
ใช่แต่ปกติอะค่ะหนูอะค่ะหนูก็
อ๋อ อันนี้เท่าไหร่
อันนี้60ค่ะข้าวไรซ์เบอร์รี่
60อันนี้40 100พอดี
45
อ๋อ105 บาท
ใช่
ก็เป็น
200
305 บาท
305 บาท 195 บาท ขอบคุณค่ะ